สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้เวลานี้ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูความคิดของเขาในตอนนี้นะคะ ไนท์ถือดาบ เขามีอารมณ์ของนักสู้ คนอารมณ์ของคนที่พร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันคลี่คลายลง จะรู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันอยู่นะคะ อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่หนักหนาสาหัส อาจจะเป็นปัญหาที่เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดของคนสองคน การโกรธกัน การงอนกัน หรือการไม่ได้เคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นกัน แต่ทำให้เกิดการไม่พูดไม่คุยกันเกิดขึ้น ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นกับคุณ อยากจะกลับมาทำให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้น และในตอนนี้เขาพร้อมนะคะที่จะทำทุกอย่างในตอนนี้เวลานี้ ดังนั้นเร็วๆนี้ถ้าหากคุณรอการติดต่อจากใครอยู่ หรือรอให้ใครมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นกับคุณอยู่ คนคนนี้กำลังจะทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะดูสิคะม้ากำลังวิ่งมาฝุ่นตลบเลย เขามาพร้อมอารมณ์ที่อยากจะคุยอยากจะเคลียร์อย่างมากๆ และขอให้คุณระวังไว้อย่างหนึ่งนะคะ จะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของความหึงหวงที่แฝงมาอยู่ในนั้น แสดงว่าช่วงนี้คุณอาจจะดูมีเสน่ห์แรงไปนิดนึงเลยทำให้เขามีอารมณ์โกรธเคือง โมโหหึงหวงจนต้องรีบมาเคลียร์ใจกับคุณเพราะกลัวคุณจะหายไปนั่นเองนะคะ Temperance เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณกับเขาเป็นคนที่แตกต่างกันมาก แต่ว่ามันเป็นคู่ที่แตกต่างกันอย่างลงตัว อาจจะดูเหมือนน้ำร้อนกับน้ำเย็น แต่พอมาผสมรวมกันแล้วมันกลายเป็นน้ำอุ่นที่ให้ความสบายใจ ที่ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วมันทำให้เรารู้สึกสบายตัว ดังนั้นคุณกับเขาเป็นคู่ที่มีความแตกต่างกัน แต่พอมาอยู่ด้วยกันมันกลับกลมกลืนกลมกล่อมและสามารถเข้ากันได้ดี เขาเติมเต็มคุณในสิ่งที่คุณขาดหาย ส่วนคุณก็สามารถ support หรือดูแลและเติมเต็มเขาได้ในสิ่งที่เขาไม่มี ดังนั้นคุณกับเขามันเหมือนคู่อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันนะคะ และสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น บางคนคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ห้าเหรียญเขารู้สึกเหมือนเขาถูกทิ้ง แต่จ๋ามองว่าเขาเป็นคนทำตัวเขาเองมากกว่านะคะ เขาอยากรอให้คุณไปง้อ รอให้คุณไปขอโทษ รอให้คุณไปให้โอกาส ทั้งๆที่คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย เขาแค่คิดเองเออเอง เขาคิดผิดมโนเองไปไกล แล้วก็ตัดสินคุณโดยที่ไม่ถามคุณสักคำ ทั้งๆที่เขาเป็นคนทำแบบนั้น แต่เขากลับกลายเป็นรู้สึกว่าถูกคุณทิ้ง คนคนนี้เลยดูเหมือนเด็กเด็กน้อยที่น่ารักทางความคิดนะคะ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่จ๋ามองว่าความคิดของเขามันดูเหมือนเด็กที่น่ารักอะค่ะ โกรธคุณงอนคุณแต่ไม่ถามเหตุผล แล้วก็เลือกที่จะหนี เลือกที่จะวิ่งหนีคุณไป เลือกที่จะไปเลือกซ่อนตัว ไปแอบตามซอกตามมุม แต่พอคุณไม่เล่นด้วย พอคุณปล่อยไปอาหายโกรธเมื่อไหร่ค่อยกลับมา กลับกลายเป็นมองว่าคุณใจร้าย มองว่าคุณทิ้งเขาซะงั้น คนคนนี้กำลังรู้สึกเหมือนถูกทิ้งทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนวิ่งหนีคุณเองนะคะ Hierophant แต่จ๋ามองว่าตอนนี้เขาได้สติแล้วล่ะค่ะ เขาอาจจะไปเห็นหรือไปเข้าใจอะไรบางอย่างมา หรืออาจจะคิดได้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเข้าใจหรือสิ่งที่เขามโนผิดเพี้ยนเกี่ยวกับเรื่องของคุณ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลย จริงๆมันเป็นเพราะเขาคิดไปเอง คุณไม่ได้ทำอะไร คุณไม่ได้ทำผิดกับเขา คุณไม่ได้ทำอะไรที่เขา เพ้อเจ้อไปเองเลย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าอายเขินรู้สึกผิดกับคุณ นี่เลยเป็นอารมณ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องรีบมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นกับคุณ เพราะว่าเขากลัวคุณจะโกรธเขากลับมาจริงๆ เขากลัวว่าสิ่งที่เขากระทำกับคุณมันจะถูกคุณทำคืนกับเขา ตอนนี้เขาเริ่มรู้ทุกอย่างด้วยตัวเขาเองนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องอธิบายแต่ความเป็นตัวของคุณมันอธิบายในตัวเองอยู่แล้ว และตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาแค่คิดไปเอง และจินตนาการเกินมากไปหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ราชินีถือถ้วย เหมือนที่บอกค่ะ เพราะความเป็นคุณมันยืนยันตัวตนของคุณอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่รักเขา ซึ่งเขาก็รู้ดีว่าคุณรักเขามาก จนถึงตอนนี้เวลานี้เขาก็ยังเชื่อมั่นว่าคุณรักเขา และคุณไม่เคยมองใครเลยนอกจากเขา คุณทำทุกอย่างเพื่อเขาทั้งความรักความห่วงใยความใส่ใจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขารับรู้มาโดยตลอดและเขาก็สัมผัสได้ด้วยตัวเองว่าคุณรักเขามากแค่ไหน แต่เพียงเพราะความหึงหวงความไม่เข้าใจความคิดมากคิดเยอะของเขา มันทำให้คุณกับเขาต้องมีปัญหากัน ดังนั้นพอเขากลับไปนั่งทบทวน พอคุณไม่สนใจ พอคุณปล่อยให้เขาไปนั่งใช้สติกับตัวเอง พอเขาได้สติกลับมา เขาก็ได้รู้ได้เห็นด้วยตัวของเขาเองว่าจริงๆคุณเป็นคนยังไง แล้วก็เลยได้เห็นว่าเขาเข้าใจผิดคุณไปเอง ดังนั้นเขาเลยรีบกลับมาในตอนนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้า สัญญาณของความเป็นเด็กจริงๆ คนที่คุณมาถามถึงเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณจริงๆนะคะ มันถึงมีพลังงานของเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดู แต่ก็น่าเครียดอยู่ตรงนั้นด้วย คนคนนี้กำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะรีบและพร้อมที่จะมาคุยมาเคลียร์กับคุณนะคะ แต่เพราะความที่เขาเป็นเด็กอยู่ในตัว แล้วก็รู้ไงคะว่าตัวเองใช้อารมณ์เกินเหตุไปหน่อย ดังนั้นเขาจะทักคุณมาด้วยการหยั่งเชิงก่อน อาจจะทักมาประเด็นเล็กๆน้อยๆ ทักมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือส่งสัญญาณมาหาคุณ ว่าเขากลับมาแล้วนะ ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ เพื่อดูปฏิกิริยาของคุณ ว่าคุณจะตอบสนองเขายังไง หรือคุณจะโต้ตอบเขายังไง คนคนนี้จะส่งสัญญาณมาในเชิงเด็กเด็กเล่นขายของอะค่ะ ส่งสัญญาณมาเล็กๆน้อยๆ แต่คุณจะได้รับสัญญาณนั้นในเร็วๆนี้นะคะ ราชินีถือดาบ แต่จ๋าเห็นจริงๆว่าคุณเริ่มมีอารมณ์ คุณเริ่มมีอารมณ์กับเขาจริงๆ เหมือนที่เขากลัวที่เขาอยากรีบกลับมา เพราะเขากลัวว่าคุณจะมีอารมณ์แบบเดียวกับที่เขาทำกับคุณทิ้งเอาไว้ และในตอนนี้จ๋าก็รู้สึกว่าคุณเริ่มโมโหเขาแล้วจริงๆ เริ่มหงุดหงิด เริ่มโมโห ถึงจะมีความเอ็นดูก็ตาม แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมเขาถึงประเมินคุณแบบนี้ ทำไมเขาถึงตีค่าคุณแบบนี้ ที่ผ่านมาคุณรักเขาไม่ชัดเจนพอเหรอ เขาถึงได้คิดอะไรแบบนี้ไปได้ มันก็เลยทำให้คุณมีความโกรธความโมโหเขาพอสมควร ดังนั้นในการกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณมันไม่ใช่เรื่องง่ายของเขาเลยนะคะ ถึงแม้ว่าประเด็นที่คุณกับเขามีประเด็นการผิดใจกันมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่เพราะเขาเล่นใหญ่ไปก่อน มันเลยทำให้คุณค่อนข้างมีอารมณ์และมีโมโห ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้เขาคงจะต้องได้รับบทเรียนจากคุณพอสมควรนะคะ สามไม้เท้า คนคนนี้นอกจากจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณแล้ว และยังเป็นคนทางไกลนะคะ บางคนอาจจะเป็นรักออนไลน์ได้ ตอนนี้เขากำลังหาช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารคุณมาอยู่ ถ้าหากคุณกับเขายังมีช่องทางเดิมที่ใช้ติดต่อพูดคุยกันอยู่ เขาจะติดต่อมาทางช่องทางนั้น แต่ถ้าหากช่องทางที่คุณกับเขาเคยติดต่อสื่อสารพูดคุยกันมันถูกปิดไปแล้ว หรือถูกลบเพื่อนกันไปแล้ว เขาจะหาช่องทางใหม่เพื่อติดต่อคุณมาอีกครั้งนะคะ The Empress จริงๆในวันนี้เวลานี้นะคะ เขามองเห็นแล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คุณเหมาะที่จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก คุณคือคนที่เขาไม่สามารถที่จะหาใครมาแทนที่ได้อีกแล้ว ดังนั้นคุณคือคนที่เขาไม่พร้อมที่จะสูญเสีย เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อรักษาคุณเอาไว้ ดังนั้นต่อให้คุณมีกำแพง ต่อให้คุณโมโห ต่อให้คุณหงุดหงิดกับเขาแค่ไหนก็ตาม คนคนนี้จะยอมให้คุณลงโทษ เพราะเขารู้ตัวว่าเขาผิด เขารู้ตัวว่าเขาทำเกินไป ดังนั้นเขาจะยอมทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการนะคะ 9ดาบ ตอนนี้บอกได้เลยว่าเขาเครียดมาก เขาเครียดทั้งเครียดทั้งกังวล ทั้งวิตกกังวล เครียดกลัวคุณจะโกรธ กลัวคุณจะเกลียด กลัวคุณจะปิดกั้นเขา และที่สำคัญเขากลัวว่าถ้าเกิดทักคุณมาแล้วคุณไม่ตอบเขา เขาจะต้องทำยังไง แล้วยิ่งคุณกับเขามันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวด้วย มันเลยทำให้คนคนนี้ค่อนข้างกังวลมาก เพราะก่อนหน้านี้ตัวเองเล่นใหญ่ไปก่อน มันก็เลยทำให้การเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หรือเริ่มต้นพูดคุยกันอีกครั้ง มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนแบบเขาจริงๆ แต่สุดท้ายระหว่างความเครียดระหว่างอีโก้กับการกลัวเสียคุณไป จ๋ามองว่าเขาจะเลือกการกลัวเสียคุณไป เขาจะปลดล็อกทุกความกลัวทุกอย่างและวางอีโก้ของตัวเองลง แล้วติดต่อคุณมานะคะ ไนท์ถือไม้เท้าสัญญาณของการติดต่อคุณมาเกิดขึ้นอีกแล้วมาวิ่งฝุ่นตลบเลยนะคะ ใบแรกก็อยากกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็น แต่ตอนนี้อยากพูดอยากคุยแล้ว รู้สึกว่าการส่งสัญญาณเล็กๆน้อยๆมันไม่มีผลกับคุณเลย คุณนิ่งเงียบ คุณไม่พอใจ คุณไม่พร้อมจะตอบ ดังนั้นเขาจะมีการส่งสัญญาณการติดต่อพูดคุยกับคุณมาที่มันชัดเจนมากกว่าเดิม ชัดเจนมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะสัมผัสได้ถึงความตั้งใจจริงในการติดต่อมาของเขา 9ไม้เท้า คนคนนี้กำลังเตรียมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขารู้ดีนะคะว่าเขาทำอะไรไปบ้าง เขาทำใหญ่โตเวอร์วังอลังการกับการแสดงออกกับความไม่พอใจของเขาที่มีกับคุณต่อหน้านี้ ดังนั้นเขารู้ดีนะคะว่าการกลับมาในครั้งนี้มันไม่ง่าย ซึ่งมันถึงทำให้เขามีความเครียดมีความกังวล แต่เขาจะพยายามทำทุกวิธีนะคะ ปฏิเสธเขาหนึ่งครั้ง เขาอาจจะหายไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็จะกลับมาใหม่ คุณปฏิเสธอีกเขาก็จะหายไปแล้วกลับมาใหม่ คนคนนี้จะไม่ยอมหายไปไหน แต่เขาจะพยายามทำทุกอย่างทำทุกวิธี จนทำให้คุณใจอ่อนยอมคุยกับเขาให้ได้ ดังนั้นคนคนนี้กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกับเขาได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง เดี๋ยวจ๋าจะเปิดเพิ่มให้อีก6ใบนะคะ เรามาดูกันว่าจากความพยายามของเขาแล้วสุดท้ายคุณจะยอมเปิดใจไหม แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นต่อในแบบไหนนะคะ ราชินีถือเหรียญจ๋ารู้สึกว่าถ้าหากคุณได้เห็นความพยายามของเขาอย่างน้อย 2-3 ครั้งหลังจากนี้ คุณจะนิ่งขึ้น แล้วคุณจะยอมหยุดฟังเขา จริงๆจ๋าก็ไม่อยากให้คุณต้องใช้อารมณ์กับเขานะคะจ๋าอยากให้คุณเข้าใจเขาว่าบางทีบริบทที่เขาเข้าใจผิดคุณ มันอาจจะทำให้คิดแบบนั้นได้ ลองฟังคำอธิบายจากเขาดูบ้างก็ได้นะคะ เพราะสัญญาณมันขึ้นมาว่าสุดท้ายคุณก็จะพร้อมฟังคำอธิบายจากเขาอยู่ดี คุณพร้อมที่จะนิ่งและพร้อมที่จะฟังเขาด้วยเหตุผล ดังนั้น ถ้ารักกันก็ไม่ต้องเล่นเกมนะคะ ก็ยอมฟังเหตุผลเขาก่อน ถ้าเหตุผลเขามันไม่ดีพอก็ค่อยตะเพิดเขาแล้วค่อยตั้งหลักใหม่อีกทีก็ยังได้ แต่อย่าเพิ่งตะเพิดเขาทั้งที่ยังไม่ได้ฟังเหตุผลเขานะคะ เพราะสุดท้ายยังไงคุณก็ยังต้องรับฟังเขาอยู่ดี ราชาถือถ้วย แล้วเขาก็จะทำให้คุณเห็นว่าเขารักคุณมากแค่ไหน ถ้าหากคุณยอมรับฟังเขา คุณก็จะเข้าใจเขาว่าที่เขาเป็นแบบนั้นที่เขาทำแบบนั้น เพราะเขารักคุณมากเกินไป แล้วคุณจะสัมผัสได้ไม่ใช่แค่จากคำพูดที่เขาอธิบาย แต่คุณจะสัมผัสได้จากสิ่งที่คุณเคยผ่านมากับเขา และคำพูดที่เขา ส่อเจตนาให้คุณเห็นว่าเขารักคุณจริงๆ หนึ่งถ้วย แล้วสุดท้ายคุณกับเขาก็จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้ง คุณกับเขาตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ ยังไงก็ต้องได้วนกลับมาหากัน สัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ สัญญาณของการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ พอคุณเห็นความตั้งใจจริงของเขา แล้วก็รู้ว่าการกระทำที่เขาทำแบบนั้น เพราะเขารักคุณมากเกินไป สุดท้ายพอคุณฟังด้วยเหตุและผลด้วยสติ คุณก็จะใจอ่อนและยอมเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ และจ๋ามองว่ามันเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆระหว่างคุณกับเขา 10 ดาบ แต่ว่าปัญหามันก็อาจจะยังไม่จบไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ แต่จ๋าเชื่อนะคะว่าคุณกับเขาจะผ่านความเจ็บปวดเสียใจนี้ไปได้ เพราะในช่วงเวลาที่เขาพยายามตามตื้อตามง้อคุณ แต่คุณกลับมาอยู่ในสถานการณ์ความโกรธ ดังนั้นทั้งคุณและเขาต่างมีบาดแผลในใจเท่าๆกัน หรืออาจจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหนักกว่ากันก็ได้ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้คุณลองตัดช่วงเวลาทดสอบเขา ตัดความโกรธของคุณลง แล้วยอมรับฟังเขานะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจเขามากขึ้น แล้วมันก็จะช่วยทำให้ความเจ็บปวดตรงนี้ระหว่างคุณกับเขามันน้อยลงนะคะ 5 ไม้เท้า เพราะยังไงคุณกับเขาก็ไม่มีวันปล่อยกัน คุณกับเขาไม่มีวันปล่อยมือกัน คุณกับเขาก็จะดึงกันอยู่อย่างนี้ เพราะจริงๆคุณกับเขาเป็นคนที่รักกันมาก มีหลายอย่างที่เหมือนกันมาก ถึงแม้ว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นด้วยเรื่องของระยะทางหรืออายุที่แตกต่างกันก็ได้ แต่ในใจของคุณและเขาไม่เคยมีใครคิดที่จะปล่อยมือกันเลย บางครั้งถึงแม้จะเลิกลากันไป ถึงจะทะเลาะกัน คนอื่นอาจจะมองว่าจบกันแล้วแต่ในใจของคุณและในใจของเขาต่างรู้ดีว่าเราไม่เคยปล่อยมือกัน เราแค่กลับไปตั้งหลัก เราแค่กลับไปทบทวนและใช้สติเท่านั้นเอง ดังนั้นในเมื่อมันยังตัดกันไม่ได้ ในเมื่อมันปล่อยมือกันไม่ได้ ก็ลองคุยกันด้วยเหตุและผลดูนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลา และจะได้ไม่ต้องสร้างความเจ็บปวดให้แก่กันและกัน The Lover คุณกับเขาคือคนที่เกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆ คุณกับเขารักกันมาก เป็นคู่ที่มองตาก็รู้ใจ เป็นคู่ที่จริงๆไม่ต้องอธิบายมากมายก็ได้ ก็เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง เหมือนเขาเองนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจผิดแล้วเล่นใหญ่มากเกินไป แต่พอเขาไปตั้งหลักอยู่กับตัวเอง เขาก็ได้สติ เขาก็มองเห็นความรักที่คุณมีกับให้กับเขา เขาก็ถึงรับรู้ทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง แล้วถึงกลับมาขอโทษและกลับมาพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น ดังนั้นคุณกับเขาเป็นคู่ที่มองตาก็รู้ใจและไม่ยอมปล่อยมือกัน ดังนั้นอย่าปล่อยให้มันเสียเวลามากไปกว่านี้เลยนะคะ รอให้เขาติดต่อกลับมา แล้วคุณก็เปิดใจคุยกับเขาและมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ช่วงเวลาเร็วที่สุดที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกันนะคะ เร็วที่สุดคือภายใน3 สัปดาห์หรือ 3 เดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ หรือช้าที่สุดไม่เกินเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนะคะ จะมีช่วง 3-4 จังหวะนี้นะคะ 3 สัปดาห์ไม่เกิน 3 เดือน หรือเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนะคะ ที่คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันอีกครั้ง นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ ถ้าหากใครไม่มีธาตุและราศีตามที่จ๋าบอก แต่สิ่งที่ไพ่บอกออกมา มันตรงกับเรื่องราวของคุณ หรือคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้มันคือพลังงานของคุณ ก็สามารถเป็นของคุณได้ 50-60% นะคะ เรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันค่ะ ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 คนที่เกิดวันที่ 13 23 คนที่เกิดวันที่ 2 12 22 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ